ตอนนี้ลาครับพี่นกแก้วได้เจอกันแล้ว
พูดชัดมากเลยอันนี้
โอ้บอกกันใจคือกล่องชัดแต่
แคนชัยล่ะ แคนชัยนอน
อาร์มซื้อให้นะ
จ้างเขา
เอาได้เอานี่เอา
เสียอามใจตะก่อน
อ่ะพี่ลูกแก้วกับพี่ลาถ่ายรูปเนี่ย
ให้ใจไปก่อน
เก้าอี้พ่ออยู่ไหน
อ๋อโอเค
เก้าอี้พ่ออยู่ตรงมิก
มาเจอน้องแล้ว
เดี๋ยวบอลเดี๋ยวไปเอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้มาหาถึงที่เลยเนาะ
วันนี้จะดูโชว์ด้วย
เฮ้ย
วันนี้เรา
วันนี้น้องลูกแก้วจะอยู่ซอดแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออาชิตะทำไมหน้าแดงจัง
พี่อาชิตะ
พี่อาชิตะโอ้
พี่อาชิตาเราก็แห้งอะไรยังไงเขาเอิญ
พาลูกแก้วเต้นหน้าห้าง
เออ
อย่าเพิ่งกลับนะ
พาพี่อุ้มพิมเต้นด้วย
เออ
พ่อนั่นสิเขาสี่สิบห้าสิบเขาเอิญพ่ออะไรนี่เดียวไม่เขาเอิญพี่จริง
เออ
คือเครื่องนี้ไม่พูดสองรอบ
เสียงไฟนวล
จะไปเศร้าเหรอ
น้อยเราจะไป check sound แล้ว
ตอนนี้เราอยู่กับพี่อ๋อมพี่พี่พี่พ่อ
นี่ครับ พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแส
ตอนนี้
ข่าวด่วนครับทุกคน
วันนี้ซอดแจ้งมานี่
เอ้าเดี๋ยว ผมขอฟังสดๆหน่อย
เออ
ข่าวด่วนครับทุกคนน่ะ
ข่าวด่วนครับทุกคน ตอนนี้นะครับอยู่กับเสี่ยเอ็มแล้วก็พ่อการชัยแล้วครับ
เอ้โอ้ยสุดยอด
เป็นบุญ
เป็นบุญมาก
ศักดิ์ศรีแก่วงตระกูลมากเลยนะ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นโอ้ยพี่บองดำขอยืมตัวลูกแก้วได้ไหมครับเอาไปไหนครับเอาไปดีเอาเอาเอาไปสัมผัส
ลงรถมาก
นะกลางวันผมเห็นนะ ผมเห็นอะไรนะสาวสาวเอ็มร้อยห้าสิบอ่ะ
เออผมราคา ไม่ใช่ตอนนั้นผมไม่ชอบผม
โอ้ยเรา
เอ็มร้อยเต็มหลังรถเลย ไม่รู้เอาอะไรที่ไหนไปสแกน
ผมคนดีคนที่สุดแล้ว ผมคนดีที่สุดแล้ว
ของของเสียเอากี่ขวดแล้วเอ็มร้อยน่ะ
ว้าย
บ่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่จนสอดแจ้งไหมนะคะต้องลุ้น
โยโยโยครับ
ดูหมอลำครั้งแรกเลย
เอฟซีบักหลายแม่
อีหลีบ่ครับ
ปุ๊บอิมกระแสข่าวหรือข่าวกระแสข่าวกระแสข่าวด่วนครับทุกคนเอาเอาเอาลอง
ข้าวด้วยครับทุกคน
นี่ของแท้ฟัง
อ้าวฟัง
ข่าวด่วนครับทุกคน
นี่ของแท้ของแท้
ถ้าถ้าเกิดกินข้าวอยู่อย่างนี้แล้วข้าวด่วน
ข่าวด่วนก็คือแบบออกมาหมดเลย เพราะว่ามันต้อง
เคยไหมแบบว่ากำลังกินข้าวอยู่เห็นข่าวแล้วต้องหยุดกินข้าวแล้วมาพูด
เคยพูดข่าวด่วนแล้วแบบน้ำลายมันฟุ้งออกก็แล้วแบบเราต้องเทคใหม่แบบหลายรอบมากๆใช่ครับเพราะว่าแบบมันต้องกระแทกกันว่าข่าว
ซื้อเสื้อพร้อมลายเซ็น
ข่าวด่วน
วันดีนะครับ เราอยู่นี่แหละเราไม่ไปไหนหรอก
นี่แล้ว ฝังตัว
เอามาวางไว้
เจอพี่อุ้มครั้งแรก
เก้าอี้พ่ออยู่ไหน
อยู่หลังมิกครับ
ไปเอามาแล้วก็วางโทรศัพท์ให้พ่อ
พี่โจบอกว่าไปล่วงหนาไปเลย
น้องลูกแก้วนี่ดังมากเลยนะ
ใช่ไหมคะ
สมัยพ่อเป็นเด็กพ่อเล่นมากลูกแก้ว
โอ้คนละลูกแก้วพ่อคนละลูกแก้ว
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
เออ
ก็บอกคือยังเก็บของเถ่าเลยพี่
ว้าย
เท่าตัวสามสิบเอ็ดเหรอแหม
โอ้ย
มาแล้วครับ พี่น้องครับ นี่คือช่อง
เอามาถ่ายเรา
นี่
FC รอชม
ซื้อ
เปียกวะ
ประโยชน์เพียงโทรศัพท์
เปียกดากวะ
เดี๋ยว
เนี่ยน้องลูกแก้วเป็นไงบ้างความรู้สึกหลังจากเจออีหลา
เจออีหลา
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองยังว่าตื่นเต้นแล้ว ยังมาเจอกล้องอีกกล้อง
เออกล้องหลาย
หลายแห่งครั้งแรกในชีวิตเลย
แทบช็อก
แทบช็อกแล้วก็หม้อร้องเลยนะคะ
เออ ปกติก็จะโดนถ่ายเนาะโดนถ่ายแค่แบบโอ้สวยงามพร้อมลายเส้นนะครับเนี่ยพร้อมลายเส้นนะครับ
หัวใจด้วย
ใช่
ธรรมนูญซาวอันนี้ลูกแก้วซาว
บอกว่าเอาเสี่ยเอ็มกับเสี่ยอาร์มกลับบ้านแน่
เจอแบบบอกกลับบานไหลหลาอะไรกลับบานเลย
อีหลาปวดหัวว่าซั่น
คนเฮา
ดีอย่างดีเลยไหม
คนเฮามันต้องมีทางโดนใจกันเนี่ยแม่นสีผมยัง
ยายไรยายไรข่าวด่วน
ด่วนมาแล้วข่าวด่วนมาแล้วจ้าพบเสียอามกับกระเทยอยู่หลังเวทีจูจีจูจีกันโอ้ยยายรับไม่ได้
อันนี้ชื่อช่องอะไรยายไรข่าวกระแส
ยายไรตายไม่ตายก็เผา
เวลา
โอ้วันนี้
เวลาที่
ฝนฝนไปแล้วฝนไปแล้ว
เวลาที่อ่านข่าวแบบแล้วลงช้า FC ก็จะมาว่าเรา มันไม่ด่วนแล้ววี่ไม่ต้องด่วนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ช่วงนี้
ใจเสียอาร์มใจรถอะไรนะ
ช่วงนี้ข่าวเยอะมากเนาะข่าวเยอะ
เออเอาอย่างนี้เดี๋ยว
ก็ก็
วันเอาวัน
เดี๋ยวเพิ่มค่าตัวให้อย่างเงี้ย
ฉันก็ว่าเสียอามน่ารักในเฮ็ดตะปูอยู่นี่
เสียอามน่ารักก็เลยอยู่
เลยอยู่ยาวเลย
โอ้ยคือถามจังซี่เนาะถามเหมือนอยากให้ออกเนี่ย
หลายปีละ
หลายปีค่ะหลายปี
หลายปีกี่ปีแล้วอ๋อ
ประมาณรวมเลยเนาะ
แกแกจำไม่ได้ใช่ไหม
รู้รู้จักก็เสียอามรู้จักเลยนะห้าปีกว่าๆกับพกไปหรอวะห้าปี
พี่ว่าเกินว่ะ
หก
มันหกปีแล้วไทยรถแห่สร้างมาเกือบหกปีแล้ว
เออ
โอ้ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอครับนี่
ตั้งแต่เริ่มเลย
แล้วก็หายไปพักหนึ่งนะครับ
หายไป
หายไปไหนครับ
หายตัวหายตัว
อ๋อเขาหายไปเขาเอ่อมีธุระส่วนตัวไหม
ธุระส่วนตัว
ก็พออันนี้ก็ทักมาร้องไห้ด้วย
โอ้ร้องไห้
ร้องไห้เลย
รอเลยครับ
อกหักใช่ไหมครับ
คิดถึงคิดถึง
โอ้คิดถึง
ปกติทักหากันตลอดไม่มีอะไร
นึกว่าทักมาห้องไงโอ้หักเว้ย
เอออยากกลับมา
ไม่ไม่เคยอกหักนะนี่
เหรอ
มีแต่หักอกเขา
มีแต่หักอกเขาผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ ถึงว่าผมไม่อยากยืนใกล้
นั่นแหละเว้ย
ผมไม่อยากยืนใกล้ ผมกลัวผมเสียใจ
ไม่ธรรมดาเจโอสิบนะ
ถ้าเล่นฟุตบอลไม่อยู่ทีมพี่ธรรมนูญแน่นอน เพราะว่าแกชอบเตะเข้าโกลตัวเอง
โอ้ยชอบเตะเข้าโกลตัวเองเหมือนเสี่ยเอ็มเลย
เฮ้ยคุณต้องเคลียร์กับผม
คุณไม่แคร์กับผม
อ่าคุณต้องเคลียร์กับผมแล้ว เอาล่ะครับพี่น้องครับเมื่อกี้นะครับพี่หลากับพี่ดวงแก้วก็ได้มาเจอกันเป็นครั้งที่สองอ่าเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งหนาเวทีครับอัปเดตล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเช็คจอ test จอนะครับกำลัง test จอนะพี่น้องครับนี่นะครับบรรยากาศนะพี่น้อง สุดๆ พื้นที่กว้างขวางครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องมาผู้ใดอยู่ไกลกับมามวนน้ำกัน โอ้พระพอการใช่เอ้าพอการใช่ของแมนพอการใช้หมดเลยไหมนี่ป้าดใส่ทีละสามคลิปเพื่อสะออนเด้เออใส่ทีละสามเครื่องอ่ะ
ลง ลง
ใช่
ลงแมนหมดแหละแต่เพิ่นสิเบิ่งบ่เบิ่ง
สิบหก Pro Max นี่นี่ของจริง
อาม อาม
โคตรสวย
ลงลงแมนหมดแล้วแล้วแต่สิเบิ่งบ่เบิ่ง
โอ้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ส่องพอการใช่เนี่ยเบิ่งบ่น่ะ โอ้สุด
เห็นว่าเห็นว่าเท่าๆที่ขยันเยอะจ้ะ
โอ้ของจริง โสดครับพ่อการชัยโสดครับ
บ่ขยันจังได
แล้วเท่าได้แล้วขยันเด้
แต่ว่าแต่ว่าสู้เจบีบ่ได้
ดูกล้องพี่ ช่องอะไรนะนี่
เอ่อเทียนมือมิกไทยรถแห่ครับ
โอเคครับพี่น้องฝาก อันนี้ช่องบอลผู้จัดการในรถแห่ อันนี้ช่อง
ฝากฝากด้วยนะครับ
อ่าฝากพี่น้องน้ำเด้อฝากน้ำเทียนมือมิกไทยรถแห่ของจริง
ผมจำไม่ได้
โอเค โอเคครับพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนพอกันไหมคลิปหน้าครับผมกาเสียคลิปดีๆไหมพี่น้องเบื้องไหนน้องเทียนเนี่ยครับพี่น้องครับนี่ใหม่ๆเลย
ใหม่เลยครับ ครับผม
ยังไม่มีคนติดตามครับ
ฝากฝากติดตามด้วยนะครับ
เนี่ย โอเคครับฝากน้ำครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ